ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่แพงทั้งแผ่นดิน น้ำมันปาล์มขึ้น เนื้อหมูขึ้น ไก่ตัวก็ขึ้นละ ก๊าซหุงต้มขึ้น ค่าทางด่วนขึ้น ทุกอย่างแม่งแพงไปหมดท่านผู้ชม หนี้ครัวเรือนของไทยนั้นกำลังพุ่งขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว กำลังใกล้แตะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แทนที่ อี ซี จะกลายเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจสำคัญ ช่วง สาม ปีที่ผ่านมา อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจย่ำแย่กว่าอัตราการเจริญเติบโตของประเทศทั้งประเทศ หน่วยงานภาครัฐของไทยไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์รัฐมนตรีคลังธนาคารแห่งประเทศไทยบอกจะฟื้นตัวต่อเนื่องเป็นไปได้ไหมท่านผู้ชมว่าไอ้พวกข้าราชการพวกนี้เนี่ยกลัวผู้นำประเทศจะไม่พอใจเลยต้องวาดภาพให้มันสวยหรูใครตอแหลเก่งกันแน่ ไอ้กรมปศุสัตว์ระยำเนี่ยเพิ่งอ้างว่าได้เจอโรค เอ เอส เอฟ ที่โรงฆ่าหมูนครปฐมปะโทมันระบาดมาตั้งสองปีแล้วส่งผลให้ราคาหมูพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงกรมปศุสัตว์แม่งรู้ปัญหานี้มานานแล้วปัดขยะใต้พรมไม่พ้นตัวแล้วมึงเพิ่งมาเจอได้ยังไงก็เพราะว่ามึงปิดไว้อยู่แล้วไงส้นตีนจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันต้องย้ายอธิบดีกรมปศุสัตว์แต่ตัวปัญหาใหญ่คือเจ้ากระทรวงไม่ว่าจะเป็นเกษตรหรือพาณิชย์ทุกวันนี้เป็นใบ้ไปหมดเลยแล้วก็โม้ตลอดเวลาว่าพรรคประชาธิปัตย์จะกลับมาอย่างผงาดอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยมึงแก้เรื่องหมูก่อนดีกว่าวะแล้วค่อยมาโม้ว่าจะกลับมาอย่างสง่างาม วันนี้ผมจะเอาเรื่องซึ่งเป็นความจริงออกมาเปิดเผยวิธีโกงของแก๊ง call center คนร้ายเนี่ยจะโทรศัพท์ไปหาผู้เสียหายว่าเขาเป็นพนักงานส่งของ ดี เอช แอล กรณีของ ดี เอช แอล เนี่ยจะแบ่งการติดต่อเหยื่อเป็น สองสาม ขั้นตอน สายที่หนึ่งอ้างว่าเป็นพนักงาน ดี เอช แอล สายที่สองที่มารับงานต่ออ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายที่สามอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยศสารวัตรผู้กำกับแจ้งว่าท่านเนี่ยส่งของผิดกฎหมายไปประเทศจีนแจ้งว่าต้องตรวจสอบที่มาของเงินในบัญชีธนาคารของเหยื่อเมื่อใดก็ตามถ้ามันพูดว่าต้องตรวจสอบเงินในบัญชีของท่านรีบด่าโคตรพ่อโคตรแม่ไปเลยให้ของลับไปแล้วก็วางหูโครมไปเลยมันจะตกใจมันจะไม่กล้าโทรมาอีกละ เกมการเมืองระดับโลกที่อเมริกาใช้กับจีนนั้นเหมือนกับเกมหมากรุกฝรั่งส่วนฝั่งจีนนั้นก็ใช้หมากล้อมเป็นการตอบโต้จีนกำลังใช้องคาพยพของจีนทุกจุดที่จะเอาคืนประเทศไทยละความขุ่นข้องหมองใจที่จีนมีไทยหลายๆประเด็นเราไปเบี้ยวเขาเรื่องปฏิญญาแม่น้ำโขงเราไปปล่อยให้อเมริกาเข้ามาแทรกแซงเรื่องราวในภูมิภาคแม่น้ำโขงอย่างโจ่งแจ้งเราอนุญาตให้อเมริกาสร้างกงสุล ยักษ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ไทยเราเนี่ยชักเข้าชักออกแสดงท่าทีชัดเจนในการทำตัวเป็นจระเข้ขวางคลองทั้งๆที่ข้อตกลงการสร้างรถไฟความเร็วสูงกับจีนนั้นเซ็นสัญญามากันสี่ปีแล้วลาวทำเสร็จแล้วของไทยยังไม่ไปไหนจริงๆคือปัญหาส่งออกผลไม้ไทยไปประเทศจีนเข้าจีนไม่ได้นอกจากนี้แล้วยังแทรกซึมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการเมืองการปกครองรอบไทยไปหมดไม่ว่าจะเป็นลาวพม่ากัมพูชาประเทศไทยกำลังจะมีการฝึกซ้อมรบที่เรียกว่าโคบราโกกับอเมริกาอีกแล้วใครเป็นศัตรูเราเราจะรบกับใครแล้วเรายังทำตัวเป็นเบี้ยเป็นหญ้าแพรกซึ่งอาจจะแหลกรานได้ทุกเมื่อเมื่อช้างสารอย่างอเมริกากับจีนชนกันอย่างนี้อยู่เลยเราควรหรือไม่ที่น่าจะเป็นคนก่อตั้งกลุ่มประเทศไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด คุณธนาธรจะฟ้องกลุ่ม ไอ โอ แล้วก็หมอพร้อมกล่าวหาว่าคุณธนาธรนั้นไปแย่งวัคซีนคนแก่ฉีดการที่คุณธนาธรลงใน Twitter บอกว่าแทงม้าตัวเดียวที่ทำให้คนไทยได้รับวัคซีนช้าน้อยไม่มีประสิทธิภาพนั่นคือการด้อยค่าแอสตราเซเนกาวันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับคุณธนาธรว่าวัคซีนมีไว้กันตายไม่ได้กันติดเพราะฉะนั้นพรรคพวกและสาวกของคุณธนาธรออกมาปั่นว่าวัคซีนเทพต้อง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั้นแล้วก็มีคนหลงเชื่อพวกคุณไม่ยอมฉีดวัคซีนคำพูดอย่างนี้เนี่ยพวกคุณจะรับผิดชอบได้ไหมนี่จับโกหกคุณชัดๆเลยนะและผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะฟ้องชาวบ้านเขาไปยังไงในเมื่อข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ยังไงศาลก็ยกฟ้องสิ่งหนึ่งซึ่งคุณควรจะแก้ไขคืออะไรไหมกรุณาอย่าอวดฉลาดที่สำคัญอย่าหน้าไหว้หลังหลอกหลอกเยาวชนไปติดคุกไปตายแทนอุดมการณ์คุณการกระทำของคุณจะเป็นเครื่องชี้วัดว่าพวกคุณเนี่ยเป็นของจริงหรือของปลอมเป็นพวกพูดอย่างทำอย่างหรือเปล่าคุณก็ไม่แตกต่างอะไรกับพวกนักการเมืองหรือทหารที่คุณด่าเลยแม้แต่นิดเดียว